ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนที่ สองร้อยสิบเอ็ด ไม่ชื่อตอนว่าการคำนวณที่ผิดพลาด หลังจากคลิปที่แล้วเบนนี่มารุและโซเอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน คาสลิมก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่าเขาได้เข้ามาเหยียบกับทุ่นระเบิดอย่างจัง ตอนนี้คาสลิมได้บรรลุถึงอำนาจและเติบโตขึ้น ที่สำคัญแล้วความคิดที่ว่าจอมมารก่อนก่อนคาสลิมนั้นเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง และก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า กระทั่งจนถึงวาระสุดท้าย ในตอนนั้นฟุตแมนก็ได้ถูกเบนิมารุตบไปที่ศีรษะเบาๆ และเขาก็ได้ถูกปล่อยเอาไว้อย่างนั้นจนสุดทางเดิน และเขาก็ได้นอนอยู่กับที่นั่น และไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิด และคาสลิมที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่าฟุตแมนหยุดเล่นได้แล้ว เราจะมาสังหารพวกมันให้หมด ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และไปฆ่าผู้ติดตามที่อ่อนแอของเจ้าเลออน แม้ว่าคาสลิมจะออกคำสั่งเขา แต่ฟุตแมนก็ไม่มีวี่แววว่าจะเคลื่อนไหว และคาสลิมก็พูดอีกว่า โอ้ฟุตแมนนี่เจ้ากำลังเล่นอะไร รีบขึ้นมา และคาสลิมก็กำลังจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เขาก็หยุดเอาไว้ คาสลิมก็ไปดูฟุตแมนด้วยความโกรธ แล้วก็พูดอะไรไม่ออกหลังจากนั้นไม่นาน เขาได้นอนเหยียดอยู่กับพื้น ในตาของเขาก็ได้กลายเป็นสีขาว พร้อมกับน้ำมูกที่มีเลือดออกมา ราวกับว่าความวุ่นวายทั้งหมดที่เขาได้ก่อขึ้นนั้น มันเป็นเพียงแค่เรื่องโกหก หลังจากที่ฟุตแมนกระเด็นไปชนกำแพง และเขาก็ได้กระดอนไปสองสามครั้ง และคอของเขาก็ได้บิดเป็นมุม มันเป็นไปไม่ได้ ฟันด้านบนและด้านล่างก็ได้หักหมด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ฟันของเขามันจะเป็นรูปกำปั้น มันมีพื้นที่บางส่วนได้รับการแก้ไขเช่นกัน มันทำให้ส่วนดังกล่าวได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เมื่อเขาหันความสนใจไปที่เบนิมาโล คาสลิมก็ได้กัดเหรียญของเขาด้วยความโกรธอีกครั้งหนึ่ง ในห้องโถงที่เงียบในทันที มันก็ได้มีคนคนหนึ่งได้เดินเข้ามาใกล้ ตัวของฟุตแมนอย่างรวดเร็ว และมันก็คือลาพาร์ต เขาได้เดินเข้ามาใกล้โดยไม่สนใจ ตัวโค้ชและฟานที่ถือดาบอยู่ในมืออย่างระมัดระวัง ลาพาร์ตก็ได้หยุดอยู่ข้างๆฟุตแมน และในตอนนั้นลาพาร์ตก็พูดว่า นี่ซัง มันดูแย่นะ ฟุตแมนก็สู้ไม่ไหวแล้ว เราออกจากที่นี่กันเถอะ แม้ว่าเขาแทบจะไม่มีชีวิตอยู่เลย มันมีปัญหา ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา ลาพาก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังในขณะที่เขายักไหล่ และคางาลีก็ตอบว่า นั่นอะไร เจ้าหมายถึงกำลังจะบอกว่า ฟุตแมนจะถูกฆ่าตายในการโจมตีครั้งเดียว โตเทียเองก็ได้ตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจ การได้ยินว่าพี่น้องของเธอซึ่งแข็งแกร่งกว่าตัวเองนั้นได้ถูกโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว มันก็เป็นหัวข้อที่ไม่เป็นจริงเกินไป ในต่อมาลาภาก็ได้พูดว่าเทียนี่ไม่ใช่การกุดลังท้าย มันเป็นความคิดที่ดีที่จะรีบออกไปจากที่นี่ก่อน จากมุมมองของฉันตัวเธอก็จัดการกับมันไม่ได้ มันเป็นไปได้มากกว่าที่ฉันจะต้องปล่อยให้กัปตันของพวกเราจัดการกับพวกเขา นอกจากนี้ยังมีลูกน้องของจอมมารริมุรุผู้น่ารักของจอมมารเลออน โอกาสที่คู่ควรกับพวกเราในตอนนี้ แผนอะไรนะมี่ซัง ลาพาก็ได้ถามแผนการจากคากาลิ คากาลิก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์ของปัจจุบันด้วยน้ำเสียงที่เป็นกันเอง พวกเขาก็กำลังพูดกันเป็นในว่า ถ้าเราจะถอยตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้ว คาสลิมก็ได้พ่นลมหายใจออกมา ลาพาสไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น เลออนก็อยู่ในสภาพพังยับเยินแล้ว มินเนี่ยนของกีเองก็เป็นจอมมารอสูรที่อ่อนแอเช่นกัน แน่นอนว่าขุนนางปีศาจก็มีความสามารถที่ค่อนข้างจะมากในหมู่ของปีศาจระดับสูง แต่เธอก็ไม่ได้ดีไปกว่าตัวเทียซึ่งเป็นคลาสของจอมมาร เราก็แค่ต้องระมัดระวังสองคนนั้นเท่านั้น ตัวเจ้ากับข้ามากเกินพอที่จะจัดการกับพวกเขา คาสลิมก็ได้ประกาศออกมาอย่างไม่ได้ใส่ใจ เพื่อความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนของลาพาสมันก็ไม่มีอะไรจะมาพูดอีกแล้ว และมันก็เพียงแค่ยักไหล่ คาสลิมก็ได้เพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงที่ว่าตัวฟุตแมนซึ่งเป็นคลาสของจอมมารนั้น ได้รับการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเขาก็หมดสภาพแล้ว คาสลิมก็คิดว่าคนที่เขาจะต้องระวังก็คือเบนิมารุเท่านั้น ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา คาสลิมก็คิดว่าเขาสามารถปล่อยให้ลาพาสจัดการกับโซเอได้ด้วยตัวคนเดียวได้ ความจริงนั่นก็คือ ลาพาก็ตอบกลับมาว่า มันเป็นความจริงที่เราไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถจริงๆ ลาพาก็ได้ยืนยันคำพูดของคาซาลิม ทางคำสั่งของคาซาลิม ในการครอบงำของกองกำลังของเลออน มันเป็นความจริงที่ว่าพวกลาพาได้กระทืบลูกน้องของเลออน แต่ลาพาก็ยังคงมีความคิดที่จะล่าถอย แม้ว่าจะพิจารณาแล้วก็ตาม สัญชาตญาณของลาพาสมันก็รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์อย่างละเอียดอ่อน และกำลังส่งเสียงเรียกเตือนลาพาสราวกับว่ามันพิสูจน์สัญชาตญาณของลาพาสว่ามันเป็นความจริง มิซาลี่ก็ได้ยืนขึ้นอย่างเย็นชา ความเสียหายทั้งหมดที่เธอได้รับก่อนหน้านี้ก็ได้รับการฟื้นฟูในทันที อาการบาดเจ็บภายนอกของเธอก็ได้หายไปทั้งหมด และชุดใหม่ของเธอก็ดูเหมือนว่าจะน่ากลัวกว่าเมื่อก่อน เมื่อได้ปรากฏตัวที่น่าประทับใจ เธอก็ยังคงไร้ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ให้ความรู้สึกโอ่อ่า และในตอนนั้นลาพาก็พูดว่ามี่ซัง คุณคิดว่าพลังของพวกเขาพุ่งเพิ่มขึ้นไหม พวกเขาถูกเรียกว่าเป็นจอมมารที่ปลุกพลังแล้วใช่ไหม แม้ว่าเธอจะด้อยกว่ามี่ซัง แต่ว่าตัวเทียก็ไม่สามารถรับมือได้ เช่นเดียวกันกับที่ลาพาสได้วิเคราะห์พลังระดับพลังงานของมิสซารี่มันก็ได้เพิ่มขึ้นจนถึงระดับของจอมมารที่ตื่นขึ้นมาเหมือนกับว่าพลังเวทมนต์ของเธอนั้นได้ถูกกักขังจนถึงขนาดนี้มันได้รับการปลดปล่อยออกมามันให้ความรู้สึกแบบนั้น และในตอนนั้นมิสซารี่ก็ตอบว่าถูกต้องด้วยความช่วยเหลือของท่านจอมมารริโมรุข้าก็ได้พัฒนาขึ้นไปสู่ระดับของจอมมารอสูรที่ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนว่าประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงมันจะช่วยให้ฉันควบคุมพลังนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดฉันจึงได้ใช้เสรีภาพในการให้ท่านคาสลีมเป็นคู่ต่อสู้ฝึกหัดของฉันเอง อย่างได้พูดดูเหมือนว่าท่านเลออนก็จะสังเกตเห็นความจริงที่ว่าฉันได้กักพลังเอาไว้มิสซารี่ก็ได้หยุดพูดไปชั่วขณะแล้วก็ได้เหลือบไปมองที่เลออนขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเลออนก็ได้พยักหน้าด้วยใบหน้าที่ขมขื่น แน่นอนฉันจะทำราวกับว่าพวกขุนนางปีศาจเลวทรามนั่นมันสามารถรักษาบาเรียที่ทรงพลังมากพอที่จะต้านทานการโจมตีของฉันได้ ฉันจะไม่สังเกตเห็นได้อย่างไรเจ้าก็กำลังจัดการกับพลังและกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งใครมันจะไปคิดว่าแผนการของเจ้าก็คือพึ่งพากำลังเสริมจากจอมมารริโมรุ กีก็เชื่อใจในริโมรุจริงๆเหรอและเขาก็คิดว่าเขาเป็นกุญแจสำคัญในการยุติการต่อสู้ในครั้งนี้หรือไม่พอในเช่นนั้นมิสซารี่ก็ตอบว่าเกี่ยวกับสิ่งนั้นไม่ใช่ว่าการพิจารณาจากคนอย่างฉันมันจะส่งผลต่อความตั้งใจของท่านกี แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันก็ได้ข้อสรุปว่าการเชื่อท่านจอมมารริโมรุมันก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องและนั่นก็คือสิ่งที่ถูกตัดสินที่วันโพกิฟด้วย สำหรับคำถามของคากาลีมิสซารี่ก็ได้ติดอ่างอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เธอจะตอบอย่างลื่นไหลแม้ว่าคำตอบของเธอนั้นมันคือความจริง แต่ตัวคางาลีและเลออนก็ได้รู้สึกว่าเขาก็กำลังถูกกดดันจากคำพูดเหล่านั้น เนื่องจากเลออนก็ไม่เคยเชื่อใจริโมรุอย่างเต็มที่แม้ว่าพวกเขาจะพูดคุยกันและร่วมมือกันในเวลาเดียวกันมิสซารี่ซึ่งเป็นปีศาจก็ไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจของตนเองที่พูดถึงการเชื่อใจในจอมมารคนอื่นนอกจากกี มิสซารี่ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีความสามารถเหนืออดีตจอมมารในขณะที่เธอได้เข้าใจธรรมชาติอย่างแท้จริงของเธอเธอก็ได้รู้สึกประหลาดใจมากเกินไปมิสซารี่ก็ไม่เคยที่จะเย้าแหย่น้ำเสียงที่สุภาพของเธอต่อจอมมารคนอื่นๆแต่เธอก็จะกลายเป็นนักฆ่าที่เย็นชาทันทีหลังจากที่เธอได้รับคำสั่งและนั่นก็คืออัตลักษณ์ของมิสซารี่ในฐานะจอมมารหัวหน้าเมจที่คอยสนับสนุนกีและต่อมาคาซาลิมก็ได้พูดว่า ดังนั้นจำนวนของผู้อ่อนแอจึงได้เพิ่มขึ้นและแมลงตัวหนึ่งอย่างเจ้าก็ได้เพิ่มพลังขึ้นเล็กน้อยเจ้าคิดว่าจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับข้าได้จริงๆเหรอไม่ต้องสงสัยเลยร่างกายของเลออนส่วนใหญ่นั้นก็แทบจะขยับไม่ได้แม้ว่ามิสซารี่จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับฉัน สักครึ่งเลยด้วยซ้ำและฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่ไหน คาสลิมก็ได้พูดแทรกบทสนทนาของเลออนและมิซาลี่อีกครั้งด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มที่ไร้ความกลัวสำหรับคาสลิมผู้ได้ดูถูกคู่ต่อสู้ของเขาในฐานะจอมมารที่ตื่นขึ้นมา พลังงานของจอมมารทั่วไปมันก็อยู่ที่ สองแสนถึงสี่แสนและนั่นก็คือต่ำสุดไปหาสูงสุดในทำนองเดียวกันพวกขุนนางปีศาจก็เช่นกัน พวกเขาก็มีค่าพลังงานอยู่ที่ สองแสนไปถึงสี่แสนเช่นกันและนั่นก็ทำให้พวกบารอนได้แตกต่างจากพวกชนชั้นสูง แน่นอนว่าผู้ติดตามของเลออนก็ได้พัฒนาและบรรลุอำนาจแล้ว แต่ว่าพวกเขาก็อยู่ที่ลำดับของวินเขา ค่าพลังของพวกเขาก็ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น อย่างมากที่สุดพี่น้องของคาซาลิมก็ด้วย ยกเว้นลาพาสก็อยู่ในตำแหน่งระดับสูงของจอมมารที่มีพลังต่ำกว่า สี่แสน มันไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือจอมมาร จอมมารของออกตาแกรมในปัจจุบันยกเว้นเพียงแค่คนคนเดียว ส่วนใหญ่ก็มีพลังเกินหนึ่งล้าน อย่างที่ได้กล่าวไปพวกเขาได้ก้าวข้ามจอมมารที่เป็นคำว่ามันมากเกินไป เมื่อได้คิดอย่างนั้นแล้วแม้ว่าเรื่องนี้มันอาจจะฟังดูหยาบคาย การต่อสู้ระหว่างผู้สาวกของเลออนและสมาชิกของคณะตัวตลกสายกลางกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เพียงแค่การละเล่นของเด็กๆ ตัวเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า อยู่ในระดับที่ไม่สามารถละเลยได้ตามคำสั่งที่ข้าได้รับมาจากท่านกีก็คือ ให้ได้รับชัยชนะด้วยเหตุนี้ข้าก็ได้รับการรักษาบาเรียนี้เอาไว้และรอกำลังเสริมจากท่านริมุรุมาถึง และนี่มันก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่ข้าได้ดำเนินการตามแผนการที่จะปราบปรามท่านคาสลีมอย่างเด็ดขาด ซึ่งมันก็เป็นแผนการที่จะเพิกเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้น พวกที่มีค่าพลังเกินหนึ่งล้าน และนั่นก็หมายความว่าเงื่อนไขในชัยชนะของท่านคาสลีมก็คือจะต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึงและนั่นมันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นอีก จากการวิเคราะห์ของข้าตอนที่ข้าได้ซื้อเวลาก่อนหน้านี้ความสามารถหลักที่ท่านคาสลีมได้ใช้ก็คือ การสะท้อนอัตโนมัติ คุณได้แถความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ของคุณ โดยทำให้การโจมตีของคู่ต่อสู้เป็นกลาง โดยการโจมตีแบบเดียวกัน โดยเพิ่มพลังงานให้มากกว่า ยี่สิบ เท่า หากสิ่งนี้ก็สามารถทำได้โดยสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานมหาศาล มันก็จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าเหลือเชื่อ มันเป็นเรื่องที่ลำบากด้วยนะ คุณใช้กระทั่งคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์และปีศาจ ตราบใดที่คุณมีพลังงานมากขึ้น คุณก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้ แต่ว่าสำหรับคุณในการทำให้การโจมตีเป็นกลางตลอดไป มันก็หมายความว่าคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องใช้พลังงานของคุณ การบริโภคพลังงานมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าจะใช้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่ามันจะเป็นการโจมตีของท่านเลออนหรือว่าหนึ่งในการโจมตีของฉัน เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของการเสริมกำลัง มันก็ชัดเจนว่านี่ใช่ไหม ที่จะบอกว่าเป้าหมายของฉันก็คือ การรวบรวมพลังงานให้มากพอที่จะชนะสิ่งที่คุณได้สามารถแก้ไขได้ ท่านเลออนก็พร้อมด้วย ท่านเบนิมารุและก็ท่านโซเอน่าจะสามารถจัดการกับคุณได้มากที่สุดหลังจากที่หมดพลังอำนาจเมื่อการเผชิญหน้ากับฉันอย่างเต็มกำลังชัยชนะมันก็จะเป็นของพวกเราในครั้งนี้ คุณจอมารคาซาลิม และในตอนนั้นโซเอได้ฟังเช่นนั้นก็พูดว่าเฮ้เฮ้โอ้โอ้เธอหมายความว่าอย่างไรโดยที่ไม่มีฉันเข้าร่วมด้วย พอในเช่นนั้นมิสซารีก็ตอบว่าไม่ต้องหยาบคายแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณมีพลังงานมากแค่ไหน หมายความว่าคุณก็อาจจะมีค่าพลังงานที่เท่าฉันหรือว่าสูงกว่าฉันหรือนั่นก็คือข้อสรุปของฉัน พอในเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่าโอ้เธอให้คำชมกับฉันมากเกินไป ในตอนนั้นดวงตาของโซเอก็ได้ปิดลงเล็กน้อยและเขาได้จ้องมองไปที่ลาพาสอย่างเฉียบขาดซึ่งมันไม่เหมาะกับท่าทีสบายๆของเขาสำหรับมิซารี่ที่ไม่ได้ดูถูกโซเอเขาก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกโศกเศร้าดีๆโซเอก็ได้แสดงใบหน้าที่ขมขื่นเมื่อตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ถูกเปิดเผยโดยคนอื่นแต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงการร้องเรียนของเขากลุ่มคนที่ถูกโยนทิ้งไปในการสนทนานี้ก็คือตัวโค้ชและอัศวินของเลออน และตัวเทียเองก็ไม่สามารถพูดคำพูดปฏิเสธต่อหน้ารัศมีของมิสซารี่ได้ออร่าพลังงานที่มิสซารี่ได้ปล่อยออกมานั้นมันเป็นจำนวนมหาศาลจริงๆเพราะว่าพวกเขาได้เข้าใจว่าสิ่งที่กล่าวมานั้นมันเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้หลังจากที่ได้ยินคำอธิบายของมิสซารี่และสัมผัสได้ถึงพลังงานของมิสซารี่แล้ว ความสงบของคาซาลิมก็ไม่ลดลงเลยในตอนนั้นคาซาลิมก็ตอบว่าเฮ้อเฮ้อฉันก็รู้มาตลอดว่าเธอได้ซ่อนพลังงานที่แท้จริงเอาไว้ อย่ากล่าวสุนทรพจน์ที่หยิ่งผยองเช่นนี้เป็นผู้อ่อนแอที่ไม่สามารถต่อสู้ได้โดยไม่ต้องใช้มาตรการหยุดยั้งชั่วคราว แม้ว่าเจ้าหนอนแมลงทั้งหมดจะเข้ามาหาข้าพร้อมกันแต่พวกเจ้าก็ยังคงไม่ได้เข้าใกล้เคียงข้าผู้ยิ่งใหญ่ความจริงที่ว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะข้าได้มันก็ไม่ชะงันให้ข้าได้แสดงให้พวกเจ้าที่อ่อนแอได้ดูความสิ้นหวังและความกลัวที่แท้จริงมันคืออะไร ในขณะที่คาซาลิมได้ตะโกนเช่นนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ซึ่งเขาได้ระงับเอาไว้เพื่อไม่ให้พลั้งมือฆ่าเลออนให้ตายทันทีนอกจากแรงกดดันที่บิดเบี้ยวในพื้นที่บาเรียแล้วพลังงานที่เป็นลางร้ายมันก็ได้ครอบงำทั่วห้องโถงออร่าของมิสซารี่ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้มันก็ได้ถูกทาทับลงไปด้วยออร่าของคาซาลิมในทันทีด้วยพลังงานที่ท่วมท้นมันก็กล่าวได้ว่ามันเหนือยิ่งกว่าจอมมารที่ตื่นขึ้นมันไม่มีคำโกหกในคำพูดของคาซาลิมเนื่องจากพายุแห่งการปลดปล่อยแบบเผด็จการของเขามันก็มีมากกว่าของมิสซารี่ มิสซิลี่ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดว่าเป็นไปไม่ได้คิดว่าเขามีพลังมากมายขนาดนั้นได้ยังไง สิ่งที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้ ตัวมิสซารี่ได้สั่นคลอนและการแสดงออกของมิสซารี่นั้นมันก็ได้เปลี่ยนไป คาซาลิมที่มีพลังงานอย่างท่วมท้นมันล้นหลามจนมิสซารี่ไม่สามารถรักษาความสงบเอาไว้ได้ตัวเธอเองก็มีพลังงานในชั้นระดับหนึ่งล้านตัวเลออนก็ด้วยถึงกระนั้นเธอก็ยังรู้สึกอย่างท่วมท้นโดยคาซาลิมการประมวลผลของมิสซารี่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าพลังงานของคางาลีที่มีพลังมากกว่ามิสซารี่และเลออนอีกสามเท่านั้นมันได้กลายเป็นเรื่องที่โกหกไปเลยมันรู้สึกว่ามันจะมากกว่านั้นและต่อมามิสซารี่ก็พูดว่ามันมากเกินคาดเลยและฉันก็ประเมินเอาไว้ว่าเขาจะมากกว่าฉันแค่สามเท่า แต่นี่ มิสซารี่ก็ยังพูดไม่จบเลยในตอนนั้นคาซาลิมก็ได้พุ่งไปต่อยที่ท้องของมิสซารี่เพื่อขัดจังหวะการสนทนาของพวกเขา หมัดของคาซาลิมก็ได้ทะลุตัวของมิสซารี่และหักแขนของมิสซารี่เนื่องจากมิสซารี่ได้ใช้แขนของเธอมาป้องกันตนเองราวกับว่าคาซาลิมกำลังหักกิ่งไม้ที่เบาบาง และในตอนนั้นคาซาลิมก็ได้หัวเราะฮ่าฮ่าเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เพียงเพราะว่าข้าจะเล่นกับพวกเจ้าและข้าอย่างช้าๆเท่านั้นมันเป็นเพียงความไร้เดียงสาเจ้าพวกอ่อนแอข้าคาซาลิมผู้ยิ่งใหญ่ได้รับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา คาซาลิมก็ได้หัวเราะดังลั่น และในตอนนั้นลาภาก็พูดว่านี่ซังนั่นก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระอย่างที่คุณพูดออกมานั่นแหละ ไม่เป็นไรฉันก็เดาว่าฉันจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งที่แย่ที่สุดด้วยลาภาก็ได้หยิบลูกแก้วสีรุ้งออกมาในขณะที่เขาพูดอย่างนั้นและนั่นก็คืออัญมณีวิญญาณมันเป็นลูกแก้วกลมที่บรรจุพลังงานเอาไว้เท่ากับดวงวิญญาณของมนุษย์หนึ่งหมื่นดวง ลาภาก็ได้ทำลายลูกแก้วลูกนั้นและพลังงานของเขามันก็ได้ถูกเติมเต็มนี่มันก็ไม่ใช่การลืมตาตื่นขึ้นเขาทำเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับตนเองสำหรับการสนับสนุนคางาลีอย่างเต็มที่และคากาลีก็ได้พูดว่า พวกเจ้าหลายคนก็คงจะแอบคิดหลายสิ่งหลายอย่างแต่ทั้งหมดนั่นมันก็เปล่าประโยชน์อย่างไรก็ตามนี่มันก็เป็นเพียงแค่ชะตากรรมของสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานไม่เพียงพอคาสลิมหรือว่าคากาลีก็ได้หัวเราะอย่างเย่อหยิ่งมิสซาลีก็ได้คร่ำครวญว่า ด้วยอัตรานี้การทำตามคำสั่งของฉันให้สำเร็จมันจะเป็น เออฉันขอโทษดูเหมือนว่าทัศนคติของฉันจะไร้เดียงสาเกินไป อย่างน้อยฉันก็จะพยายามทำลายล้างซึ่งกันและกันด้วยการโจมตีการกำจัดแอนติบอดีอสูรสุดขีดและจัดการกับเรื่องต่างๆในภายหลังมิสซารีก็ได้คร่ำครวญเธอคิดว่าเธอจะไม่สามารถทำตามคำสั่งของกีได้เธอได้วางการดำรงอยู่ของเธอในชั้นบรรทัดฐานเพื่อกำจัดพลังงานของคาซาลิมให้ได้มากที่สุดและฝากเรื่องอนาคตเอาไว้กับเลออนและเบนิมาโลและเพื่อนร่วมงานของเธอและนั่นมันก็เป็นความตั้งใจของมิสซารีแต่ว่าในตอนนั้นมันก็ได้มีบุคคลหนึ่งพูดอีกว่าคุณมีชื่อว่ามิสซารีใช่ไหมอย่างที่บอกไปไม่ต้องคิดมากคุณได้เรียกกำลังเสริมมาและเราก็ได้ตอบรับทันทีและก็ทำในทันเวลาและนั่นก็คือทั้งหมดที่สำคัญใช่ไหม เมื่อเบนิมารุได้เดินผ่านมิสซารี่ที่ล้มลงอยู่เบนิมารุก็ได้เข้าร่วมประเด็นหลักด้วยและเขาก็ได้ออกคำสั่งกับโซเอโซเอนายจัดการกับเจ้าตัวตลกตรงนั้นและฉันก็จะเป็นคนฆ่าเจ้านั่นเอง เบนิมารุก็ได้ประกาศอย่างเฉยเมยโดยไม่ได้สนใจสถานการณ์ใดๆและโซเอก็ตอบกลับมาว่าฉันคิดว่าฉันสามารถยอมรับได้และฉันก็จะยอมแต่จะต้องทำงานให้เสร็จนะ เจ้านั่นมันดูถูกท่านริมุรุ พอในเช่นนั้นเบนิมารุก็ตอบว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นมันไม่มีข้อมูลที่มีค่ามากพอที่จะได้รับมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ใช่ไหม พอได้ยินเบนิมารุตอบมาเช่นนั้นเซก็พูดอีกว่าจริงสิเจ้าก็อาจจะลืมไปแล้วในเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าบ้านนั่นมันจะเป็นเจ้านายของเจ้าเคแมนนั่นก็หมายความว่าโซเอก็พูดไม่จบเบนิมารุก็ตอบว่า เขาคือคนที่อยู่ในแหล่งข่าวข้อมูลของพวกเราที่อยู่เบื้องหลังของเคแมนใช่ไหม ฉันรู้ไม่เป็นไร เบนิมารุและโซเอก็ได้สนทนากันต่อไปในลักษณะที่ดูเหมือนว่ามันจะไร้สาระ และในตอนนั้นมิสซี่ก็พูดว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร มิสซี่ก็พูดไม่จบเลออนก็ได้เสยไปต่อเฮ้พวกนายสองคนนั้นน่ะพวกนายหมายถึงจะจัดการกับสัตว์ประหลาดที่อันตรายแบบคาซาลีมด้วยตนเองเหรอ มิสซารี่และเลออนก็ได้พูดพร้อมกันมิสซารี่ก็ได้ฟื้นฟูสภาพกลับขึ้นมาและเข้ามาอยู่ในแถวหน้าในรูปแบบของการต่อสู้ก็แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของเธอในการรับมือกับการท้าทายอีกครั้งและเลออนก็ทำเช่นนั้นด้วยความภาคภูมิใจของเขาในฐานะจอมมารในความพยายามที่จะตอบแทนคาซาลีมด้วยความภาคภูมิใจ อย่างไรก็ตามเบนิมาโลและโซเอก็กำลังพูดคุยกันด้วยความตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวของพวกเขาเองและเบนิมารุก็ได้พูดว่าอ่าฉันก็แค่จะบอกว่าไม่ใช่และฉันก็กำลังจะฆ่ามันเมื่อเริ่มตอนนี้ความโกรธของฉันมันรุนแรงมากๆจนบ้าคลั่งเจ้าพวกนั้นจะต้องตายพวกนายที่บาดเจ็บอยู่ก็นั่งดูเถอะ พอในเช่นนั้นโซเอก็พูดต่อใช่คุณได้ยินเขาใช่ไหมและฉันก็จะจัดการกับเจ้าตัวตลกที่อยู่ตรงนั้นท่านเลออนและท่านมิสซารี่ฉันก็เชื่อใจพวกคุณสองคนช่วยเฝ้าระวังเจ้าอ้วนนั่นเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าอ้วนนั่นจะไม่เข้ามารบกวนพวกเรา พอในเช่นนั้นมิสซารี่ก็พูดว่าแต่ มิสซารี่ก็พูดไม่จบเบนิมารุก็พูดว่ามันเพียงพอคุณสองคนจะไม่เข้าใจเว้นแต่ฉันจะบอกคุณว่าคุณจะรั้งพวกเราเอาไว้เท่านั้นคำพูดสุดท้ายนี่มันก็ได้มาจากเบนิมารุเขาได้ทำข้อตกลงกับเบนิมารุและเบนิมารุก็ไม่ได้สนใจ และโซเอก็ได้พูดกับเบนิมารุว่านี่เจ้าก็ควรจะแก้ไขวิธีการพูดกับคนอื่นหน่อยนะทันใดนั้นเบนิมารุก็ได้ชักดาบของเขาออกมา หนึ่งในผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุโรเบะ ใบมีดดาบที่มีสีแดงเข้มทั้งเล่ม มันคือดาบประจำตัวของเบนิมารุกูเลน หลังจากที่หลอมรวมขึ้นมาใหม่นั้นนับครั้งไม่ถ้วน เหล็กเดิมที่ได้ใช้หลอมรวมกับคาตานะได้กลายมาเป็นอย่างอื่นไปแล้ว ดาบคาตานะที่เบนิมารุถืออยู่ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขา มันได้กลายเป็นวาซาโมโนะซึ่งมันเทียบได้กับอาวุธระดับพระเจ้า ออร่าที่ได้รับการขัดเกลาอย่างละเอียดถี่ถ้วนของเบนิมารุได้ห่อหุ้มใบมีดดาบของเขาเอาไว้ในชั้นบางๆ และมันก็ส่งผลให้ใบมีดดาบสีแดงเข้มมันมีประกายแวววาวระยิบระยับ และในตอนนั้นคาสลิมก็ได้หัวเราะฮ่าฮ่าเฮ้เจ้าพวกอ่อนแอไม่สามารถทำอะไรได้โดยไม่มีอาวุธ ดีฉันจะยอมเดิมพันกับสิ่งที่น่าเบื่อนั่น มันจะทำอะไรฉันได้มากขนาดไหน พอเช่นนั้นเบนิมารุก็ได้หัวเราะเฮ้อเฮ้อ หนึ่งตัวอย่างร่างกายของเบนิมารุก็ได้ถูกเบลอไปด้วยแสงสีแดง เบนิมารุก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ที่อยู่ด้านหลังของคาซาลิมโดยทิ้งแสงวาบเอาไว้ในช่วงเวลานั้น ในเวลาที่ทุกคนได้สังเกตเห็นเขาเคลื่อนไหว ร่างกายของเขาก็ได้พร่ามัวและหายไป และเบนิมารุก็พูดว่า เฮ้จะสามารถนำสิ่งนี้กลับมาได้ในครั้งต่อไปอย่าทำตกล่ะ เบนิมารุก็ได้ขว้างบางสิ่งบางอย่างไปให้คาซาลิมในขณะที่เขาพูดแบบนั้น และสิ่งที่เขาโยนไปนั่นมันก็คือแขนของคาซาลิม มันเป็นแขนของผู้หญิงมาตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไป คาซาลิมก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นว่าแขนของเขาได้ถูกตัดขาด และในตอนนั้นเบนิมารุก็พูดว่าแกไอ้สารเลวเจ็บใช่ไหม เบนิมารุก็ได้โยนคำถามไปที่คาซาลิม และมันก็เป็นเรื่องโง่มากที่จะถามศัตรูของเขาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมรับในสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นสำหรับคาซาลิมผู้เป็นตัวตนทางเดินวิญญาณ ความรู้สึกเจ็บปวดมันก็ไม่ควรเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเขา และเบนิมารุก็ได้พูดอีกว่า เจ้าโง่จริงๆเหรอ จะบอกตั้งแต่ยังทำหน้าไม่เข้าใจ เจ็บเป็นสัญญาณเตือน และมันก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน แม้กระทั่งกับหน่วยงานของทางจิตวิญญาณ ร่างกายของเจ้าก็ได้รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอันตราย ดังนั้นมันจึงได้ส่งเสียงเรียกเตือน เจ้าก็ควรจะควบคุมสิ่งเหล่านั้นให้ดีก่อนที่จะเข้าสู่การต่อสู้ เบนิมารุก็ให้คำอธิบายโดยละเอียดราวกับว่ากำลังจะเยาะเย้ยคาซาลิม อันที่จริงในช่วงเวลาที่เขาได้ฝึกกับดิอาโบอยู่ในเขาวงกตนั้น เบนิมารุก็ได้รับคำอธิบายเดียวกันหลังจากที่มันมีสิ่งที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้น เบนิมารุก็ได้เห็นมันด้วยตัวเขาเองว่ามันเป็นวิธีที่ดิอาโบได้ใช้กับตัวเขาเอง หลังจากที่เขาได้พ่ายแพ้ต่อเบนิมารุในการแข่งขันในงานเปิดประเทศ แต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาอารมณ์เสียที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาด้วย และกำลังจะระบายความหงุดหงิดของเขาเอง และในตอนนั้นคาสลิมก็พูดว่า เฮ้อ สัญญาณเตือนเหี้ยอะไรเนี่ยราวกับว่าฉันกำลังหวาดกลัวและรู้สึกถึงอันตรายจากตัวเจ้า คาสลิมก็ได้เปลี่ยนแขนให้เป็นพลังงานและได้ดูดซึมซับพลังงาน จากนั้นเขาก็ได้สร้างแขนขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ข้อศอกออกไป คาสลิมเขาก็ได้ลืมคำประกาศของเขาไปนานแล้ว ซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่าเบนิมารุไม่สามารถทำร้ายร่างกายเขาได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม และคาสลิมก็พูดว่า ความตายข้าจะนำความตายมาสู่เจ้าอย่างแน่นอน ในขณะที่เขาตะโกนเช่นนั้น คาสลิมก็ได้กลายมาเป็นมวลพลังงานที่หนาแน่นเป็นพิเศษ ในขณะที่เขาได้โจมตีเบนิมารุ เบนิมารุก็สามารถรับการโจมตีนั้นได้ และในทำนองเดียวกัน ตัวเขาเองก็ได้กลายมาเป็นมวลพลังงานเพลิง ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่เกินขอบเขตของมนุษย์จึงได้เริ่มต้นขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า